นายอำเภอดีเด่นผู้ตายมาแล้วถึง3 ครั้ง เรื่องราวของนายอำเภอประชา นายอำเภอดีเด่นผู้ตายมาแล้วถึง3 ครั้ง เริ่มแรกนายอำเภอประชาท่านบอกว่าเรื่องที่ท่านไปเห็นไปสัมผัสบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ได้พูดให้ใครฟังนั้น เพราะเกรงว่าถ้าท่านพูดไปแล้วเขาคงไม่เชื่อ ทั้งตัวท่านเองก็ไม่แน่ใจว่าท่านฝันไปหรือเปล่า แต่มันแปลกประหลาดตรงที่ความฝันครั้งนี้ไม่เหมือนความฝันอย่างที่เคยฝันมา เพราะเป็นการฝันไปเจอแต่คนที่ตายไปแล้วทั้งสิ้น ทั้งได้ไปพูดคุยเป็นเรื่องราวต่างๆเป็นการคุยกันสนุกสนานกับเพื่อนเก่าๆที่รักกันมากสมัยสงครามญี่ปุ่น และเคยเป็นยุวชนทหารมาด้วยกันซึ่งเขาตายไปหลายปีแล้ว ทั้งยังได้ไปพบญาติพี่น้องและคนที่รู้จักมักคุ้นแต่ไม่ได้พูดคุยกัน เพียงแต่เห็นท่านเหล่านั้นไม่เหมือนได้พูดคุยกับเพื่อนที่พูดถึงความหลัง ความเป็นไปต่างๆประดุจคนธรรมดาคุยกันนี่เอง ท่านนายอำเภอประชาเล่าว่าผมเองมันสลบหรือจะว่าตายก็ตายมา3 ครั้งแต่ต่างวาระกัน ครั้งแรกที่ผมสลบไปก็เพราะถูกเตะกะโหลกแตกในการเล่นรักบี้ระหว่างเกษตรกับนายร้อยจปร.ผมเรียนอยู่เกษตรตอนที่ถูกเตะดังป๊อกปรากฏเป็นภาพเห็นชัดเจนเห็นปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลย คือก่อนหน้านั้นไม่กี่ปี ผมสู้กับปลาช่อนตัวหนึ่งเกือบชั่วโมงกว่าจะเอามันอยู่ ปลาช่อนตัวนั้นใหญ่มากพอๆกับขานี่แหละ ดูจะเป็นโคตรปลาช่อนปู่ปลาช่อนนี่นะ แล้วน้ำก็สูงขนาดหน้าแข้ง เราปลุกปล้ำกันจนเหนื่อยกว่าผมจะตีได้ป๊อกเดียวภาพของปลาช่อนมันผุดขึ้นมาเองเห็นชัดเจนเลยตอนผมถูกเตะแล้วผมก็หมดสติไป พอหมดสติไปตอนนั้นกะโหลกศีรษะของผมมันแตกยุบแล้วไปกดประสาทมือเท้าทำให้มือสั่นเท้าสั่นตลอดเวลาผมจำได้คลับคล้ายคลับคลา รู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับ เพื่อนต้องตบหน้าผมแรงๆเวลาจะหลับพลอยลงไปยังนึกว่ามันตบหน้าทำไมมีเรื่องโกรธเคืองเรื่องอะไร แต่ที่จริงเขาตบให้เราคืนสติ หมอก็ผ่าตัดผมสลบไป2 วัน ต่อมาวันหลังผมทราบจากหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่าผมตายตอนนั้นมีอายุ 25 ปีผมเกิดวันที่ 5 ธันวาคม 2471 เป็นเจเพศพอดี นายอำเภอประชาเล่าว่าเมื่อท่านฟื้นจากการผ่าตัดครั้งแรกแล้วต้องอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาร่วมปี จึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ท่านบอกว่าก็ไม่มีอะไรมีแต่หนังหัวเฉยๆไม่มีกะโหลก เพราะหมอผ่าตัดเอาชิ้นกะโหลกที่แตกทิ้งไปหัวก็บุ๋มเวลาหายใจเข้าหายใจออกมันก็ยุบก็พองเหมือนสมองเด็กอ่อน ผมก็มาปรึกษาคุณหมอใหม่ว่าไม่ไหวละถ้าอยู่อย่างนี้ผมไม่อยากอยู่ คืออยู่อย่างบุคคลทุพพลภาพอย่างนี้อย่าอยู่ดีกว่าก็เลยถามหมอว่า จะทำใหม่ให้ดีกว่านี้ได้ไหม หมอบอกว่าก็ทำได้ พออีกปีถัดมาในอำเภอประชาก็เข้าโรงพยาบาลจุฬาเพื่อให้หมอผ่าตัดเป็นครั้งที่สอง โดยหมอต้องผ่าตัดเอากระดูกซี่โครงไปแทนกระดูกกะโหลกศีรษะที่ผ่าตัดทิ้งไปในอำเภอเล่าว่า ครั้งนั้นมีการผ่าตัด3รายรายหนึ่งเป็นไส้ติ่งอีกรายเป็นกระเพาะอาหารรายผมหนักกว่าเพื่อนคือผ่าตัดกะโหลกกับซี่โครงทุกรายที่ถูกผ่าตัดมานอนเรียงกันเลย ผมแทบจะทนไม่ไหวไม่วันแรกก็วันที่สองมองเท่งไปทีละคน ผมเองที่มีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่งคือขณะที่ผมปวดจนเกือบทนไม่ได้ มันจะมีเสียงกระซิบที่หูว่าพรุ่งนี้จะดีกว่านี้คล้ายๆจะบอกให้ผมอดทนไว้ เสียงกระซิบนี้จะบอกตลอดเวลาว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้พรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ ความเจ็บปวดนี่ รวดร้าวสุดพรรณนาในตาผมนี่ลืมค้างอยู่ไม่กระพริบลืมตาทั้งวันทั้งคืนและปวดบวมไปทั้งใบหน้าใครมาเยี่ยมไม่รู้จัก จนหมอต้องใช้สะกดจิตบังคับกว่าลูกในตาจะกลอกลิ้งได้ก็ใช้เวลาอยู่นาน นี่เป็นครั้งที่สองหลังจากที่ผ่าตัดออกมาแล้วก็ปกติ เมื่อคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลได้นายอำเภอประชาก็ทดลองความเป็นปกติของร่างกายด้วยการเล่นตะกร้อลองใช้ศีรษะมองดูก็ไม่เห็นเป็นอะไรอันหมายถึงกะโหลกศีรษะที่มีสภาพแข็งแรงดีแล้ว ประกอบกับนายอำเภอเป็นคนรักการกีฬา เมื่อไม่ได้เล่นรักบี้ต่อไปเพราะหมอห้ามท่านก็หันไปออกกำลังกายด้วยการวิ่ง10,000 เมตร และก็สามารถทำลายสถิติในสมัยนั้นได้ แต่พอถึงเส้นชัยท่านก็หมดสติ เพื่อนเพื่อนพากันตะโกนว่าทำลายสถิติแล้วทำลายสถิติแล้ว หูได้ยินแต่เท่านั้นเราก็ใส่เต็มที่วิ่งสุดกำลัง แต่พอถึงเส้นชัยก็ไปบ้านมันเหนื่อยเหลือกำลังก็เข้าโรงพยาบาลอีกครั้งเข้าโรงพยาบาลจุฬาเป็นว่าเล่น แต่ครั้งหลังนี่ไม่นานประมาณ10 วัน ครั้งแรกนั้นร่วมๆปีครั้งที่สองก็หลายเดือน ท่านนายอำเภอประชา ได้เปิดเผยความเป็นไปในระหว่างที่ท่านตายไปว่า มีเหตุการณ์ที่ผมออกจะประหลาดใจอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือตอนที่หมดสติไปนั้นผมออกไปจากตัวเมื่อไหร่ไม่ทราบ แล้วเห็นตัวผมเองนอนแน่นิ่งอยู่แต่ผมไม่มีความรู้สึกอะไรใยดีในตัวผมเลยไม่มีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นไม่มีความคิดที่อยากจะกลับคืนไปสู่ร่างนั้น คล้ายๆกับเรารู้ว่าเราจะไปดีกว่านี้ความรู้สึกเป็นเช่นนั้น แล้วก็เห็นใครต่อใครร้องห่มร้องไห้ก็ไปปลอบเขาว่าร้องทำไมอย่าร้องอย่าเสียใจ แต่ไม่เห็นมีใครเอาใจใส่กับเรา ผมพูดกับเขาปลอบเขาเขาก็ไม่พูดด้วยเหมือนไม่เห็นเราอย่างนั้นแหละ จากนั้นก็มีคนพาผมไปมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นคนพาไปผมไปเจอบรรยากาศหนึ่งตอนเขาพาไปนี่ผมไปเจอกับความร้อนที่มันร้อนจนอธิบายไม่ได้ มันไม่เหมือนร้อนไฟมันไม่เหมือนร้อนแดดมันเป็นความร้อนที่บอกว่านี่คือความร้อนของไฟนรก พอเข้าไปไม่อยากอยู่เลยแต่เขาไม่ให้ออกมา แล้วเขาก็พาไปที่อีกแห่งหนึ่งไปเจอกับบรรยากาศที่มันเย็นสงบ เป็นความเย็นสงบที่ไม่เหมือนในห้องแอร์ ไม่ใช่ความเย็นเหมือนในเมืองหนาวแต่เป็นความเย็นที่หาไม่ได้ในโลกนี้ เป็นความเย็นที่สะอาดสว่างและสงบ ก็รู้สึกว่านี่คล้ายๆกับเป็นเมืองสวรรค์พอเราเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็ไม่อยากออกมันมีความสุขอย่างประหลาด แล้วผมก็ไปอีกครั้งหนึ่งไปเจอเพื่อนที่รักกันมากเป็นยุวชนทหารด้วยกันสมัยสงครามญี่ปุ่นเขาตายไปแล้ว เมื่อพบกับเขาก็ชวนผมมาอยู่กับเขา ขณะที่เรากำลังคุยกันผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าเรายังไม่ได้ลาแม่เราเลยไปบอกแม่ก่อนเถิดเขาก็บอกว่าอย่ากลับเลยเขาไม่ให้กลับ พอผมบอกว่าจะไปบอกแม่เขาก็พาผมไปอีกแห่งหนึ่ง เราก็เพลินอีกเพราะมันมีต้นไม้น้ำตกเป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก เสร็จแล้วผมก็บอกไม่ได้ละจะต้องกลับก่อนโดยสัญญากับเขาว่าจะมาใหม่แต่สัญญานี้จะว่าอย่างไรต่อไปผมลืมหมดเพราะมันหลายปีมาแล้ว พอผมจะไปเขาก็พาไปที่อีกแห่งหนึ่งเขาจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนผมสุดทน บอกว่าไม่ได้แล้วต้องกลับไปก่อนแล้วสัญญาว่าจะมาดังกล่าว พอผมตัดสินใจปั๊บก็รู้สึกตัวนอนอยู่บนที่นอน อีกครั้งหนึ่งผมก็ไปเจอคุณตาคุณยายและคนที่รักนับถือกำลังนั่งขยำอุจจาระกันอยู่ เหมือนกับกำลังขยำดินเหนียวมันปลิ้นออกมาตามนิ้วมือรู้สึกท่านสนุกสนานมาก แต่เรารู้ว่านี่คือโทษของการเล่นการพนัน ไม่ทราบว่าอะไรมาบอกว่านี่คือโทษของการเล่นการพนันเราก็สะอิดสะเอียนไม่อยากดูต่อไป ต่อจากนั้นก็ไปพบหมู่บ้านหรือเป็นสังคมอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขสบายมาก ไม่มีการเบียดเบียนกันใครทำผิดอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นก็ไม่มีการซัดกัน ต่างคนต่างรับผิดไม่โทษคนอื่นมีแต่โทษตัวเอง ที่ผมไปเห็นสภาพในสังคมอย่างนี้เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่บันดาลใจเมื่อผมไปสร้างหมู่บ้านในฝัน นอกจากจะมีพระบรมราโชวาทพระนิพนธ์ขององค์พระประมุขสูงสุดแล้วก็มีสิ่งนี้ที่ทำให้ผมนึกถึงจะสร้างสังคมให้มีธรรมะให้มีศีลธรรม ปรองดองรักใคร่กันให้ทุกคนมีคุณธรรม นี่เองเป็นชนวนที่ทำให้ผมเกิดความคิดสร้างหมู่บ้านในฝัน หรือหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองขึ้นมา นายอำเภอประชาสูดลมหายใจเข้าปอดแล้วถอนใจ เมื่อพูดถึงความหลังครั้งเก่าพลางเล่าต่อไปว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมนั่งสมาธินั่งคิดถึงหมู่บ้านพัฒนาว่าจะตั้งชื่ออะไรดีแล้วบางทีมันต่างวาระอย่างหนึ่งคือ เมื่อผมไปอำเภอเมืองเลยผมไปเห็นสถานที่ที่ผมไม่เคยไปแล้วตกใจตื่นเต้นว่าสถานที่ตรงนี้ผมเคยเห็นที่ไหนผมนึกอย่างไรก็นึกไม่ออกหลายแห่งด้วยกันที่ผมไปเจอสถานที่ต่างๆแต่ต่อมาผมก็นึกได้ว่าเราเคยเห็นเมื่อตอนที่เราหมดสติไป ซึ่งเราไม่รู้ว่าตายหรือไม่ตายแต่อธิบายให้ใครฟังไม่ได้มันลำบากอย่างนี้ หรือจะเป็นความฝันทั้งหลายที่ได้สัมผัสในแดนสนธยาอีกมิติหนึ่ง เราไม่อยากเล่าให้ใครฟังเล่าแล้วยังโดนขัดคอเสียอีก สิ่งต่างๆที่ผมได้พบได้เห็นมานี้ผมก็เก็บไว้นอกจากเพื่อนฝูงที่รักใคร่เท่านั้น ก่อนจะเล่าก็ต้องบอกกันก่อนว่าเล่าแล้วอย่าขัดคอกันนะสมัยก่อนยังจำได้เยอะผมมีเพื่อนฝูงคนหนึ่งชอบมาซักถามเรื่องนี้ผมออกจะเลือนรางแต่สรุปข้อใหญ่ๆใน3 ครั้งที่ผมหมดสติไป ซึ่งแต่ละครั้งอุกฉกรรจ์ทั้งนั้น ครั้งที่ผ่ากะโหลกศีรษะและซี่โครงนั้นถ้าใครมาเยี่ยมผมต้องถอดรองเท้าถ้าใส่แล้วเดินเข้ามาผมได้ยินเสียงรองเท้ากระทบพื้นเป็นสะดุ้งสุดตัวทุกที นายอำเภอประชาเล่าว่าภายหลังท่านหันมาปฏิบัติธรรมโดยไปศึกษาปฏิบัติเกือบทุกสำนักในกรุงเทพ ความจริงอีกอย่างหนึ่งที่ท่านไม่อยากจะพูดถึงก็คือท่านตายมาแล้ว4 ครั้งไม่ใช่3 ครั้งดังเข้าใจแต่ครั้งนั้นมันไม่สู้จะดีกล่าวคือท่านดื่มเหล้าจนช็อก ท่านบอกว่าสมัยนั้นผมดื่มเหล้าทนเพราะว่าร่างกายแข็งแรง เมื่อเกิดช็อกเขาก็หามผมเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งแต่ผมไม่อยากบอกใครว่าผมดื่มเหล้าจนช็อก เดี๋ยวนี้เลิกหมดแล้วหลังจากที่อุทิศทุกอย่างถวายให้แก่หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรจังหวัดนครปฐม ท่านเป็นผู้ฉุดผมขึ้นมาจากขุมนรกจากอบายมุข ท่านเพิ่งจะมรณภาพผมยังไปกราบศพท่านผมถือว่าท่านเป็นอาจารย์องค์แรกที่มีพระคุณแก่ผมอย่างสูงสุด ภายหลังผมก็หันมาปฏิบัติธรรมสำนักมีเท่าไหร่ผมไปหมดในกรุงเทพนี้ผมรู้จักหมด จนในที่สุดได้มีโอกาสไปฟังธรรมะแบบปาฐกถาของหลวงพ่อพุทธทาส ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นับเป็นครั้งแรกที่ผมได้ฟังธรรมะแบบปาฐกถา ตอนนั้นผมเรียนจบเกษตรและผมก็ไปเรียนที่ธรรมศาสตร์หลวงพ่อพูดเรื่องน้ำมันผีและผมก็ตามท่านไปที่สวนโมกหลายครั้งได้อ่านหนังสือของท่านอย่างเป็นบ้าเป็นหลัง ผมจึงได้จุดยืนของผมผมจึงพบทางปฏิบัติและตอนหลังก็มาตามหลวงพ่อปัญญานันทะอีก จนบัดนี้ผมได้เอาคำสั่งสอนของหลวงพ่อพุทธทาสมาวางเป็นโครงการสร้างศูนย์การฝึกอบรมแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเอามาวางเป็นโครงสร้างนำมาเป็นรูปธรรมเป็นธรรมะปฏิบัติจนบุคคลสำคัญระดับโลก ดร.กิมฟูนจากเกาหลีบินมาดู ขอดูโครงสร้างอันนี้และเขาก็ยอมรับ นอกจากนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่นมาขอดูโครงสร้างพัฒนา ซึ่งทั้งหมดผมคิดจากบางสิ่งบางอย่างที่สัมผัสมาจากแดนสนธยาประกอบเข้าไปด้วย นายอำเภอประชาท่านบอกว่าคนเราที่จะตายนั้นไม่กลัวความตายหรอกแต่กลัวการกระทำคือผลของกรรมเพราะเมื่อถึงตรงนั้นไม่มีใครช่วยได้แม้แต่ตัวเองก็ช่วยไม่ได้ ตอนที่ท่านตายไปพบเพื่อนรักและเกิดความรู้สึกเสียใจที่ยังไม่ได้ไปบอกลามารดานั้นท่านบอกว่า มันอาจจะเป็นความผูกพันที่มันมีกรรมผูกพันอยู่เพราะท่านโกหกมารดาของท่านท่านเล่าย้อนหลังให้ฟังอย่างเปิดเผยว่าการผ่าตัดครั้งที่สองนี้ผมต้องโกหกแม่เอาเงินมาเพราะการผ่าตัดครั้งที่สองนี้ต้องเสียเงินเองผ่าตัดครั้งแรกสมาคมรักบี้ออกให้ แต่พอเราออกจากโรงพยาบาลแล้วครั้งต่อไปเราต้องเสียเองทั้งหมดผมต้องหลอกต้องโกหกเอาเงินแม่มาเข้าโรงพยาบาล ตอนนั้นไม่มีใครรู้นอกจากเพื่อนรัก 2-3 คนที่ไปคอยดูแลแล้วผมบอกไว้ว่าถ้าไม่ฟื้นอย่าบอกใครนะถ้าไม่ฟื้นอย่าเพิ่งไปตามใครมาถ้าฟื้นแล้วจะไปบอกหรือจะไปตามใครก็ได้ ก่อนจะผ่าตัดผมต้องไปพักอยู่ที่โรงพยาบาลแรมเดือนหมอต้องวัดความดันวัดหัวใจ ขณะที่อยู่โรงพยาบาลก็มีเพื่อนที่เป็นหมอมาบอกว่าอย่าตัดอย่าผ่านากลับไปอยู่บ้านดีกว่า เขามาห้ามปรามไม่ใช่น้อยจนผมรำคาญผมก็บอกว่าถ้าอยู่อย่างนี้ไม่อยากอยู่อยู่อย่างทุพพลภาพยอมตายดีกว่า จนถึงวันผ่าตัดโกนหัวมีพยาบาล3 คนมาร้องไห้สงสารผม เขาถามผมว่าคุณคิดอย่างไรถึงมาผ่าตัดนี้ผมก็บอกว่าอย่ามาห้ามผมเลยผมโกนหัวเสร็จแล้วแม่โทรเลขมาห้ามผ่าตัดให้กลับบ้านด่วน เท่านั้นแหละน้ำตามันทะลักออกมาจากเบ้าใครๆก็สงสารผมร้องไห้กันหมด ผมมานึกอีกทีถ้าอยู่อย่างนี้อย่าอยู่ดีกว่าจึงขอกระดาษมาเขียนพินัยกรรมบอกว่า ถ้าผ่าตัดครั้งนี้ถึงแก่ชีวิตห้ามไม่ให้เอาศพไปขอมอบศพนี้แก่โรงพยาบาล ให้เป็นอาจารย์ใหญ่แก่นักศึกษาแพทย์ต่อไป เขาก็เข็นรถเข้าห้องผ่าตัดแต่ก่อนจะเข้าก็ยังมีคนมาพูดว่ายังมีเวลาตัดสินใจยังไม่ถึงที่ผมก็ตอบไปว่าอย่ามาพูดผมตัดสินใจแล้วเป็นไรเป็นกัน ตอนเข้าห้องผ่าตัดเขาฉีดยาสลบแต่ผมยังไม่สลบยังรู้สึกตัวพอเข้าไปแล้วเห็นดวงไฟสำหรับผ่าตัดนะดวงไฟเบ้อเร่อ กลัวสุดขีดเลยผมร้องเรียกแม่จนสุดเสียงหมอเขาบอกให้ใจแข็งใจแข็งพอร้องสุดเสียงนี่เขาก็ล็อกคอเสียแล้วเอาเข็มขัดรัดแขนผมตกใจยังไม่สลบเสียงหมอเขาบอกว่าคนนี้ใจแข็งให้เพิ่มยาสลบหรืออะไรนี่ พอผมเรียกแม่สุดเสียงแล้วใบหน้าแม่ก็ปรากฏชัดเจน พอเห็นหน้าแม่แล้วก็มีเสียงป้องป้องเสียงมันฟู่เข้ามาในตัวแล้วก็หมดสติไป เสร็จแล้วหมอบอกผมว่าเขาต้องผ่าตัดแข่งกับเวลาเขาผ่าตัดกะโหลกแล้วก็ผ่าตัดซี่โครงเอาซี่โครงมาแทนกระดูกกะโหลก ต้องให้ได้ขนาดเท่ากันหมอมือเที่ยงเป๊ะพอดียังกับจับวาง คุณหมอสมานมันตราภรณ์ท่านสำเร็จจากอังกฤษผ่าตัดยังกับจับวางสมาธิดียังไม่ลืมพระคุณท่านจนบัดนี้หมอเพื่อนผมก็บอกว่าถ้าผ่าตัดสำเร็จลือก็บ้า สมัยนั้นการแพทย์ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ไฟฟ้าก็ยังใช้ไฟฟ้าวัดเลียบหลังสงครามใหม่ๆมันก็น่าคิดเหมือนกันว่าทำไมคนเราไม่น่ารอดไม่น่าพ้นวิกฤตการณ์อย่างนี้ได้ แต่ก็ต้องพ้นจนได้คงต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอย่างที่มีเสียงมากระซิบบอกที่ข้างหูตอนนั้นผมเองยังเป็นหนุ่มคะนองก็ยังไม่ค่อยนึกเท่าไหร่ก็ยังไม่เชื่อพอหายมาแล้วหมอห้ามไม่ให้ดื่มเหล้าผมก็ดื่ม เพื่อนเขาบอกฉลองรอดตายกันหน่อยก็ดื่มกันที่สามย่านแล้วก็ดื่มมาเรื่อยๆทีนี้ความรักกีฬา เมื่อเล่นรักบี้ไม่ได้เขาไม่ให้เล่นแล้วผมก็มาวิ่งวิ่งทุกวันวันละ10 กิโลเมตรไม่ว่าฝนตกแดดออกผมก็วิ่งทุกวันตั้งใจจะไปแข่งโอลิมปิกก็พอดีมาสลบเสียอีกทำลายสถิติแล้วก็สลบเข้าโรงพยาบาลอีก ท่านนายอำเภอเล่าว่าท่านเข้าโรงพยาบาลด้วยกันทั้งหมด4 ครั้งสมัยก่อนท่านดื่มเหล้าไม่ขงคนเดียววันละขวดและดื่มเพียวๆผสมอะไรไม่ได้เสียด้วยทั้งนี้เพราะอาศัยร่างกายของท่านล่ำสันบึกบึนแข็งแรงจึงดื่มได้ทนตอนไปเมืองลาวพวกท้าวทั้งหลายชวนท่านเป็นตัวชนดื่มเหล้าขนาดจุดไฟติดเป็นประจำ เมื่อตอนหลังผมมาเจอหลวงพ่อสำเนียงจึงได้สติจึงได้คิดถึงโทษของการดื่มเหล้าเมื่อคิดได้จึงอธิษฐานเลิกเหล้าเพราะหลวงพ่อท่านพูดน่าคิดมากว่า กินเหล้านี่เหมือนกินเลือดสัตว์หลายๆอย่างเข้าไป บางคนเมื่อยังไม่ได้ดื่มพูดก็พูดน้อยไม่ค่อยพูดจากับใครแต่พอเหล้าเข้าปากเดี๋ยวก็พูดมากเห่ายังกับสุนัข บางคนใจดีไม่ดุร้ายแต่พอเหล้าเข้าปากแล้วก็ดุมีมีดใช้มีดมีปืนใช้ปืน เดี๋ยวก็มีเรื่องได้เลือดกันทันที บางคนเดินตรงยังกับอะไรดีเวลากินเหล้าเข้าไปแล้วเดินคดไปคดมาเหมือนกับงู คือท่านพูดถึงโทษการดื่มเหล้าทุกเรื่องอย่างบางคนเป็นคนสะอาดแต่เมื่อมันเมาไปแล้วก็อาเจียนเปรอะเปื้อน และมีสิ่งหนึ่งที่ผมอัศจรรย์เพราะตอนหลวงพ่อพูดนั้น ผมเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่มีหลายเรื่องที่หลวงพ่อพูดผมได้ไปเห็นในแดนสนธยา ตอนหลังผมก็เลยอธิษฐานเลิกเด็ดขาดชีวิตนี้ไม่เอาแล้วบุหรี่การพนันอะไรทุกอย่างนี่ถวายแก่หลวงพ่อหมด เบื้องหลังที่ท่านได้เป็นนายอำเภอดีเด่นของประเทศนั้นนายอำเภอประชาเปิดเผยว่า หลังจากนั้นผมอ่านหนังสือพิมพ์บางกอกไทม์สมัยก่อนพบว่าที่ไหนมีสำนักปฏิบัติผมก็ไปปฏิบัติไม่ว่าที่ไหนดีไปทั้งนั้นไม่ว่าพัทลุงลำพูนวัดโรงหีบซึ่งเมื่อก่อนไปมาลำบากมากผมก็ไปผมไปปฏิบัติธรรมบางทีก็ไปอยู่นานๆแต่ผมไม่ได้อะไรกับเขาเลยบางคนนั่งแล้วเห็นโน่นเห็นนี่จนผมรู้สึกว่าตัวเราทำไมไม่เห็นกับเขาหนอ เราคงจะแย่มากแต่คงจะเป็นเพราะศรัทธาจริตตอนผมไปเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ก็ได้ไปฟังปาฐกถาธรรมจากหลวงพ่อพุทธทาสผมได้ติดตามท่านไปหลายครั้งไปอยู่ไปปรนนิบัติไปอ่านหนังสือธรรมะจนเห็นอะไรต่างๆในคำสอนของท่านเป็นสัจธรรม จึงนำมาตั้งเป็นข้อมูลเป็นหลักการหลายๆอย่างซึ่งผมเขียนหนังสือเป็นเล่มใหญ่ไม่เชิงเป็นหนังสือวิชาการแต่เป็นหนังสือคู่มือในแนวพัฒนา โดยนำหลักอริยสัจสี่มาพัฒนาสังคมได้อย่างไรพัฒนาเศรษฐกิจได้อย่างไร พัฒนาสาธารณสุขและพัฒนาการปกครองด้วยการนำเอาอริยสัจสี่มาเป็นโครงสร้าง และต่อมาผมก็ได้รับเลือกเป็นนายอำเภอดีเด่นของประเทศ เป็นคนไทยตัวอย่างและเป็นมนุษยสัมพันธ์ยอดเยี่ยมสมัยอยู่จังหวัดเลยจากการที่เรานำมาปฏิบัติจากการที่เรานำประสบการณ์ที่เราเห็นมาฝึกกันเอง หลวงพ่อสำเนียงเปรียบเสมือนอาจารย์องค์แรกของผมการปฏิบัตินี้ผมไปศึกษาทุกสำนักไปกราบไหว้ถือท่านเป็นอาจารย์หมด และจากการปฏิบัติทำให้ผมพอรู้ว่าการทรงเจ้าเข้าผีนั้นจริงหรือไม่จริงเพราะเคยทดลองเข้าทรงด้วยตัวเองแต่เข้าผมไม่ได้ เวลาเข้าทรงเราก็เข้าสมาธิใช้จิตตามดูทำให้เรารู้ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ยังมีอยู่แต่ความเป็นจริงสิ่งเหล่านั้นก็หนีหลักสัจธรรมไม่พ้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สลายไปในที่สุดถึงจะเก่งกาจขนาดไหนก็ตามแต่อยู่ยงคงกระพันไม่ได้ แต่ว่าวัฏจักรอันยาวนานเราอาจไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านั้นอาจอยู่เป็นร้อยปีพันปีก็ตามแต่มันไม่อยู่เสมอไป แม้แต่อาจารย์ผู้อยู่ยงคงกระพันก็ต้องตายหรือจะเก่งขนาดไหนก็มีอันเป็นไป แสดงว่าเรื่องของกรรมเด็ดขาดที่สุดแล้ว ท่านนายอำเภอประชาท่านได้นำสิ่งที่ไปพบเห็นมาจากแดนสนธยาหรืออีกมิติหนึ่งมาสร้างเป็นเมือง ด้วยจุดมุ่งหมายที่แท้จริงคือสร้างคนดังที่บรรยายมานี้ จะเป็นกุศลไม่น้อยกว่าการสร้างวัดวาอารามหรือสำนักสงฆ์เพราะปัจจุบันคนดีมีน้อยกว่าคนเลวมากมายหลายเท่านัก และถ้าบ้านเมืองของเรามีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขแล้ว ก็จะได้ชื่อว่าสมกับเป็นเมืองพุทธอย่างแท้จริง